อันนี้ได้แล้วเห็นบ่ ตาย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 อันนี้ก็เลยสิเฮียนะ โอเค กราบสวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูทุกคนมื้อนี้มาพบพ้อกับผึ้งน้อยพาแซ่บอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้มาเลยนี่กับเมนูตำมาม่าจ้ะ ตำมาม่าทานยังไงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาลองซิมกันเบิ่งเลยตำมาม่ากินกับ อีหยังล่ะนี่
กาก
ลืมละ
ทอดกากไก่
กากไก่ทอด กากไก่ทอด แล้วก็มานั่งนี่ก็ตัวกล่องมันบ่อันนั้นมัน
หนังไก่ ทอดหนังไก่
บ่เห็นดอก ทอดหนังไก่ กากไก่ทอด
มันตัวมึงเป็นนางนิ้วมือนั่นกูเห็นมึงนางเพอเวอร์อยู่
เห็นนั่นจ้ะ
<laughs> ขากระสั้น
ว่าแม่อันนั้นตั้งแต่อันแรกเนี่ยน่ะ
อันแรก
อันแรก
มันเห็นไปแล้วว่าโทรศัพท์มัน
ก็จะกูทางนี่จังได๋เนาะ
แซ่บ
บ่ได้มันว่า กันตกบ่ได้คือถ่ายเลยมันถ่ายได้อยู่
ทายได้แต่ว่าผม
ถ้ามันสิโพสต์
ส่งออกบ่ได้
อันนั้นลงหั่นน่ะมันบ่ได้
ค่ะ
มันต้องมาเฮ็ดมา
มัน
ตัวเฮา เห็นก็เฮาก็
แม่ มันส่งออกบ่ได้
กูถามอีกคน ถ้าเป็นอหย่างมันเบิด
หาแม่ตู้ แม่ตู้ยังก่อนแม่ตู้เปียมบ่
มันมึงบางนี่
ได้แล้ว
วัดดีก็ว่า
บ่ <laughs> กินตอนแล้วตัว
มีน้ำไปตักน้ำให้เขาดอก กินทั้งเขาเบิด
มาเต็มๆเลยจ้ะ
มันสิไหมกูว่าสิมื้อแลง
ผู้ใดสิไหม
เอาไปใส่
ไม่อีหยัง
อยากกินเหล้า
มันน่ากลัวไม่รู้มันออกอะนะ
แม่
<laughs> เลือดตื้อเลือดตื้อเลือดต้องแปลงเสีย เนี่ยมันดูแล้ว
มึงอยากนั่งไก่เป็นจังได
<laughs> สมือพุ่งพูดเดียวพุ่งมาแบบนี้ ก็เดี๋ยวเดียวเลย
มันตื่นเขามันหัดตื่นเฮา
ไม่รู้ว่าเฮาบ่มัก
เนาะ
บ่แม่นอีวีกับอีผีเนาะ เขาสิมันเขาบอกไปออกมันก็ออก
ใส่ไปยืนหน้าหนังไก่กันเลย
เอาขึ้นเถอะ
ถามกูว่ากูบอก ไปซื้อ ให้แตงโมมากิน
อ้าว
เอามึงได้นะน้ำเขาอยู่อะ
แน่
เงินพี่
เบิ่งหน้าคนกู
ฮะ
มันหนาตัวเป็นตะไดอยู่
ไม่เฮ็ดสม ไม่เฮ็ดสม
บอกว่าบ่เห็นเบิ
มันน่ะ
แม่นั่งรถไปยังไง
ดออกเด้ นั่นเห็นบ่แล้วก็ถามคือเอ่ยนะ
เอาแบบมันเบิด มันบาง
มา
ไปที่ไหน
คุณยิงแล้วมั้ง
ผมบ่กดแล้วเด้อ
รอเราไปกับมันเราไปกับผู้ใด ไม่เข้าไปอยู่บ่
ไป
เอาสองคนคนเหรอ
หลุดให้แน่แป๊บเดียว มาถึง
บอกว่ามีเบียกมีงานเนาะหาเลาะ เอ้กับน้องกูนั่นแล้ว
หลุดลง
แล้วพากันไปอีหยัง
ส่วนกันไปตัวไปดีๆ
หาเลาะหาเรียก
ผู้ใดเป็นผู้ขับรถ
แม่
บอกว่ามีเบียก
โอ้ยเสียแล้วไปแล้วนี่เด้อ เรานำไปเบิ่งดวงเบิ่งดาวเบิ่งหยัง เรานำคนที่
อืม
เป็นบุญเป็นงานอิหยัง งานบ่แล้วอีแก้วบ่หนีเฮ็ดหยัง
อืม อืม
เอ้าคือลูกเว้ย
เพิ่งว่ามันจะไปน้ำพอลุงไป
แล้วบ่คือลูกเลย
อ้าว
บ่คือลูกแล้วเดียว
ว่ามันจะไปน้ำพอลุง
บ่
น้ำมัน
เอาคักปวดปวด
อืม
ว่าแม่นเราบ่ให้ไปก็ให้ไปอยู่แต่ว่า
เสียได้ยินว่า
หักของนำ
มันหนี
จ้าไปน้ำเพิ่นไปนอนตุ้มเพิ่นก็แทนจะนอนแม่นบ่
อืม
บ่เว้า
เว้าอยู่ว่าสั่นนำเว้าอีหยัง
ไปนอน
แม่จะไปนอนซุ่มเพิ่นแม่ได้นอนอยู่ดักจอยเนี่ย
อืม
แม่น่ะเว้าอยู่หั่นเนาะฮอดนี้ใกล้ๆฮอดยามเฮ็ดแนวกิน
มันมาแม่นละบัด เพิ่นเนี่ยตาเสื้ออยู่นี่ก็ไปปลุกเพิ่น
ไปปลูกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเลย
อืม
เข้าตา
แซ่บหลาย
เข้าไป
บอก
อีหนูเล็กวางให้ละ
ท่านผู้ชมนำแหน่
อีหนูเล็กวางให้ละ เอื้อกวางไม่ได้กินไม่แต่หัวฉันเอื้อกวาง
ว่าแต่มันว่าบ่เข้าขนาดว่าบ่เข้าเอาไว้ว่า
เพิ่นว่าขาเข้าสั้นทีหลีเนาะ ลูกกูเปิดให้เบิ่งมื้อคืนกูหัว
หัวกูก็หัว เอากูว่าบ่มีกู
แซ่บแซ่บ
เป็นไง
บ่ไหวดอกเนาะ กินทุกมื้อ
เป็นยังนัว
กินหยังละกินกูมื้อเว้ย
ลงทุนมาเยอะถอยไปแล้ว
บ่
ขายไปแล้วลงทุนมาเยอะ มันจะขาดทุนนะ
อ๋อ
เข้าสิได้เห็นปะ
อืม
เข้าสิได้ก็ได้ ทีละทีละ
อยากได้ไหม
บ่เป็นทุกมือบ่เป็น หาเบิ่งเนื้อกันแม่นจังซี่นี่เสียงเสียอีกบ่ได้อีก
อืม
ข้อกัน แซ่บ ข้อเป็น นี่เจ็บ
เสื้อสีขาวมันจริง
บ่แม่นมึงเหนือให้มันอยู่นี่บ่
เครื่องกับเครื่องปรุงมัน
เป็นไดบัด
คัก
อย่าจื้อ ออกห่อนคอเบิดบัด
อันนี้
กบเพื่อ
ใช่ ของเข้าตัว มาตอก
แซ่บอยู่นี่เนาะ
มาตอกใส่พื้น
มันบ่ได้กินดน
โอ้เกี่ยวๆเลย
โอ้เป็นน้ำนั่งกันดอยอยู่
ยังไงเหมือนกันไอ้กับมันเสียงกะ ยังบอกว่าเป็นไดเด้อนั่งงออยู่
บ่เข้าบ่ มันสิบ่เห็นอัน ตำมาม่าพุ่นอีก
ให้หมู่เขาให้เขานั่งเขาว่าเขา
เฮ็ดยากเฮ็ดยากว่าทำมาว่าง
มือผู้ลังคนเต็มหน้าจอเลย มึงไปมือใดเป็นมึงเหรอ
ละมือ
ใช้ในบททั่วน้ำก็แซ่บ
กูไปชี้เขาเลย
ของไปแล้วเหรอ
อ๋อกูกินแล้วเขา
ฮะ
กูกินซ่อนแดกมันไปบ้า
เอาคือเอาเขาไปสิ
ไม่มี ไม่ให้
อืม
สองคนเดี๋ยวมันไปขี่รถใหญ่ไม่ไปขี่เขา
สีเลย ไม่ต้องสีไปที่บ้าน อืม มันเป็นหยัง มันเป็นหยังก็ได้เนี่ย มันขาดบ่ บ่
ฮะ
บ่มันเกี่ยว
อยู่ ไปข้าปาก
กูกินน้ำมึงดอก กูกินพูด
เออกวางตักได้แล้วเออกวางกินได้แล้วตักไม่เพิ่งกินเนี่ย <laughs> เพิ่งกระเพชร
บ่แซ่บนะ
วันนั้นว่าจะพ่อมันมา ต้องหลายอยู่อืดบัว เนาะ
เอาหมากอันนี้เล่าหลายๆไปใส่เบิด
มายัง
หมากอันนี้ไหม
หมากหยัง
อันนี้ไหมอยู่นี่ไหม
หมากมังกรน่ะ บ่มี ก็มีส่ำนี้จ้ะ
ตะกี้ของเราเต็มอยู่นี่นะ ไปใส่
เขาก็สิบ่ตัดบ่ มันเป็นจังซี่นะ
เอาบ่เห็นนะ เขาก็ตัดออก
โอ้ ห้องนั้นอะไรน่ะ
เอาอยู่บ่
มันตายพอแล้ว มันตาย
บ่ มันตายตะกี้ของ
มันตาย อันมันหั่นมันพาแล้วลงอันเดียว แล้วก็เลยเอาทิ้งเลย มันก็ไปข้างหลัง
ขวดออกซื่อๆ
เผ็ด อิ่มละ
อิ่มแล้วป่ะ
อิ่ม บักม่วงก็ต้องหลายเนาะสู
มาแท่นเบิดอยู่ แซ่บ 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 แซ่บ
ตั้งแต่กูมาเล่นอยู่นี่ มันมาแรงกูก็ซ้ำๆ ที่เสียซื้อที่เนาะ กินก็กินบ่ได้
ก็เงิดอยู่ดิ
อืม
อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ
หมูยอ
เดี๋ยวนี้ดิ เดี๋ยวนี้กันนี่ดิ
แซ่บ
ลูกก็บอกไป
แซ่บ แซ่บมากๆ น่ะ